สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับผู้ชมนะครับเข้าสู่ช่องมิสเตอร์เกมนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมนายน้องนะครับ วันนี้นะฮะเราจะมาจัดทุเรียนต่อเลยนะครับ
ใช่
เมื่อวานเรากินทุเรียนแบบภูใหญ่ๆกองใหญ่ๆนะครับ
อืมกินจุกินจุ
กินจุมากเลยเมื่อวานอ่ะ แล้ววันนี้เราก็ต่ออีกนะครับ ผมมีกะทิทุเรียนข้าวเหนียวแบบ
ข้าวเหนียวทุเรียน สี
สีใบเตยนะครับผมอ่า
<laughs> สีเป็นเทย ดึงไม่ออกอะอยู่ในหัว
แล้วก็ทุเรียนกรอบนอกนุ่มในนะครับผมกินกับข้าวเหนียวอันนี้น้ำกะทิด้วย
นะ ผมรู้สึกสมองผมประมวลผลช้ามากเลยขาดน้ำตาล
อย่าไป
ฮะ
คุยกัน ดึกไม่พักไม่ผ่อนเนี่ยคุณผู้ชม
ไม่ไม่ขาดน้ำตาลเหงื่อออกเยอะ
อืม แล้ว
ไม่ <laughs> หมดเลย
เอานี้ก่อนเลยเนาะ
ผมจะกินอันนี้ก่อน อืมโอ้ยยอม
มาครับคุณผู้ชมมากินหวานด้วยกันนะผม จัดหวานสองมันติดเลยเนาะ
อืม
นี่ อันนี้คือแบบข้นๆเลยนะครับผมใส่ทุเรียนแบบข้นๆเลยเพราะเรามีทุเรียนเยอะนะครับแล้วก็ใส่แบบข้นๆเลยนี่
โอ้โหพี่เอ็มชื่นใจมาก
ทุเรียนเราแช่ตู้เย็นมานะเย็นๆเลยนะ
สดชื่นเลยอ่ะ ขออนุญาตนะ
ล้างมือยัง
ล้างแล้ว มันไม่ถนัดครับผม
อร่อยมากหวานมัน มาคุณผู้ชมครับผม
สูตรนี้สุดยอดแล้ว
ตอนรีบกินตอนนี้เดี๋ยวหมดนะทุเรียนไม่มีกินแล้ว
รอไปอีกนาน
รอปีหน้าเลย
ใช่
น่าทานมาก
ต้องแบบนี้พี่เกม แล้วก็อันนี้ตาม อืม อืม
มันเป็นจะได้หรอ
มันปึงครับ
ไม่ต้องหล่นนี่นะ ป๊าด เอาน้ำพูนี้แล้วขอพูนี้แล้วกันนะ
อันนี้เขาเรียกว่ากรอบนอกนุ่มใน น่ะ ฟินเลย
นี่แหละครับผมสำหรับคุณผู้ชมที่ชอบกรอบนอกนุ่มในนะครับผมนี่เลย มันจะมัน
เนื้อดีมาก นี่ไม่สะใจ ต้องอย่างนี้ หวานหอมเย็น
เมื่อวานนนถึงกับ ไปเล่นบอลไม่ได้
ใช่
ความอิ่มอ่ะ
ผมต้องนอนเลยเมื่อวาน มันแน่นมันแน่น
อืม อืมตัดแบบนี้เลยคุณผู้ชมครับ
กินแทบจะลืมอิ่มเมื่อวาน อืม ก่อนไม่ใส่ข้าวเหนียวนะ โอ้โห
เอาไปนะกะทิอ่ะ
หืม
อืมกะทิเยอะแยะ
นี่กรอบๆนี่อันนี้กรอบๆเลย
อันนี้ได้ใหญ่ๆเนี่ยกรอบๆอ่ะ
<laughs> ทุเรียนจิ้มทุเรียน อืม
อืม
ข้าวเหนียวต่อเลย
ตักด้านข้าง
นะ
ตักด้านข้างขึ้นไปข้างบน เออเวลาตักนั่นแหละ
ข้างๆขึ้นเหรอ อ๋อ
อืม เอาสมองคิดวิเคราะห์แยกแยะด้วย <laughs> ตักข้างล่างเลยนี่นี่ตักช้อนเข้าไปข้างบนมันจะเข้าจ้อนพอดี
ฮะ
ต้องทำให้ดูทุกอย่างเลยคุณผู้ชม
เอา
เดี๋ยวต้องสอน
ต้องมีแม่แบบเราถึงจะทำตามได้
อืม อันนั้นก็บอกพี่นะเดี๋ยวพี่ไปสอน
ไม่ต้องทุกเรื่องก็ได้บางทีคิดได้เอง <laughs>
อืม
ดูมีความสุขมากเลย
มันใหญ่ ภูมันใหญ่คุณผู้ชมเนื้อมันเยอะ
มาเริ่มเลย
อืม อืม
โอ้ยดูเม็ดอ่ะ เม็ดนิดเดียวเอง
ปีนี้รู้สึกว่านนท์จะได้กินทุเรียนเยอะนะเนี่ย
ใช่ ผมสมใจมากเลยเนี่ย
อืม
ตัวใหญ่ขึ้นกว่าเดิมอีก
ดูหน้าผมดิ จากที่ตอนยังไม่ตัดผมอ่ะคุณผู้ชมหน้ายังเล็กตัดผมเสร็จกินทุเรียนบ่อยหน้าอย่างกับจานดาวเทียมเลย
โอ้
หัวเถิกด้วยตอนนี้
ไม่ขนาดนั้นมาก
หมดอะไรตายอยากเลยไม่อยากจะดูหน้าตัวเองเลย
พูดหน้าอ้วนนี่ยังพอได้นะ
อืม
จานดาวเทียมนี่แย่เลย
ก็มันแย่จริงอ่ะ
เนาะ
วันจริง อือหือ
ร้อยหยิบไม่ขึ้น
นนท์จัดการแล้ว เนี่ยเราจะเราจะหยุดไปไปประมาณสองวันเดี๋ยวเราค่อยกินใหม่นะหยุดนานหน่อย
เนาะ สองวันนี่นานเหรอ
อืม หลายนาทีนะใจจะขาดเลยแหละ เอา นี่นนท์ คุณผู้ชม
เอ้า คิดว่าจะให้ทั้งอัน
บี้ดูบ่ได้
โอ้โห เละเลยอ่ะ
ปาด
โอ้โห เนื้อดีเนื้อหนักมาก อืม ผมกัดไม่เจอเม็ดเลยพี่เกม
อือหือ
ไม่เจอเม็ดเลย เม็ดอยู่ตรงกลาง อือหือ อืม เห็นไหม เม็ดหน่อยเดียว
ทุเรียนแก่จัด นี่มึง
มันไม่หวานสู้ใจอ่ะ มันต้องอย่างเงี้ย
แต่กรอบมันไม่หวานมันสุก
คิดไปเองเปล่าหวานนะ
มันไม่หวานมันสุก มันกรอบมัน
เนาะ คืออันนี้มันหวานกว่าว่างั้น
เขาเรียกว่าเนื้อไก่ฉีก
ใช่ใช่ใช่
เนื้อ เนื้อฉีกเนื้อดู อืมเนื้อไก่ฉีก
เนี่ย
เอาให้หมด พี่นั่งดู
สุดยอดเลยอันเนี้ย อือหือ
กินได้กินแวมกำลังกินคุณผู้ชม วัยกำลังนอนกำลังกินแต่ไม่ค่อยนอนครับ คุยแต่กับเด็กกับสาว ตีหนึ่งตีสอง ตื่นนู่นนะครับผมเก้าโมงไปโรงเรียนก็แล้วแต่ครับ
ช่วยช่วยหน่อย
โตแล้วเอากินเลย อิ่มแล้วไอ้ เมื่อคืนรู้ไหมคุณผู้ชม เมื่อคืนผมนอนหลับตีสองอ่ะ
ใช่
นอนนอน
มันนอนไม่หลับเพราะเรากินหวานเยอะ เห็นไหมครับผม
เอาอีกสองอีกสามภูเนี่ย
โอ้พอแล้ว
เอายัง
มันใหญ่มันเยอะ
กลัวอะไรอ่ะ นี่
ไม่ได้กลัวมันอิ่ม
สายกินอ่ะ ก็ต้องกินเยอะๆหน่อยสิเอามากินน้อยเดียวอีกแล้ววันนี้ เมื่อวานก็กินน้อยเดียวคุณผู้ชมกินไปประมาณสามขีดสี่ขีด
ทำจิตกินน้อยเหรอ
เออเอามาตั้งเยอะเอามาตั้งสี่โลครึ่ง เอากินได้สองสามภูเองนนท์ผมกินทั้งนั้นเลยเมื่อวานนะ
เหรอ
โอเคครับผมวันนี้
เหรอ เหรอ
วันนี้ก็ขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับ วันนี้ก็ชวนผู้ชมนะครับ มากินหวานด้วยกันนะครับ วันนี้วันวันเสาร์เนาะเออวันเสาร์เรามากินของหวานๆนะครับผม
ใช่ใช่ ชื่นใจหน่อย
เพื่อจะพักผ่อนมันพักผ่อนอะไรเงี้ยเนาะก็จะได้ไม่ต้องอะไรมากนะครับผมฝากผู้ชมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับแล้วพบเจอกันในวันพรุ่งนี้ครับผม สวัสดีครับ